ป้าป๋าจ๋าเป็นสายลายสถาพรไปอายศิลปินเจ้าอยู่ใสขึ้นมาสแม่โอ้ทางผิด โอ้ยอาย
สวดสวดกับพี่น้องครับความมวลความเซินนะครับเอาใจท่านคณะเจ้าภาพนะครับพี่น้องบ้านสารดินของเฮา กีฬาตัว เสียงดีนะ ผู้ต่อสู้น้ำเตยตัวมามาอยู่สังกัดตามกะเยิมเร็คคอร์ดนะครับ ผมมาดูครับพี่น้องครับพอดีผมเป็น นะครับโปรดิวเซอร์นะครับทั้งค่ายสิงห์ นะครับค่ายแกมมี่แล้วก็หลายค่ายครับมาซอยงาน น้องน้ำเตยนะครับน้องเปรมสแบงบินอยู่แถวนี่แหละครับเมืองคนดูอยู่นะครับพิธีกรนะครับพี่น้องครับวันนี้ครับ ผมบาวสถาพรครับหัวหน้ากลุ่มศิลปินรักวันเกิดแล้วก็เจ้าของเพลง สาวกระโปรงเฮียนครับพี่น้องครับ เมื่อนี้ อีกเง่าครับพี่น้องครับความมวลความซืน จองคิวเด้ออ่าอีเถิกอีเถิก จองคิวแล้วล่ะอ่าไม่อยู่สังกัดเดี๋ยวผ้าดังนะครับ เอาเพื่อการเสียเวลาครับพี่น้องครับ นำพาพี่น้องครับพบกับเจ้าของเครื่องเสียงแฟนมวยมี่ทั้งโสดครับพี่น้องครับนักร้องหนุ่ม บ้านนาสง่า วนารักษ์ครับซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับมหานิยมครับพี่น้องครับ
ละคุณพระพุทธให้สู้คำ คุณพระธรรม ให้นำส่งเดโน คุณพระสงฆ์นำซอยปองขันยามร้องแม่นโอลำ ละคุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ ให้นำปกซอยกัน ย้ำเบาว่า ให้ดังไกล ลำกลอนได้ให้แฟนเพลงได้สื่นแส นอ ได้สื่นแสว นอ สง่ามาน่ารักสวัสดีครับ จุดธูปเทียนบูชาคมกราบปันทาขอบารมีพระแม่ธรณี คุณงามความดีโปรดจงคุ้มครองวิงวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้มีฤทธิ์ทั่วทิศทั้งพ้องนำโปนำปองให้ตัวลูกมีชื่อเสียงดังไกลให้ปลอดภัยอย่าได้มีหมู่บ้านผจญอย่ามองมนโปรดจะดลให้คนฟังลำนั้นโลงเสน่ห์คอยชื่นชมทุกการกระทำมีความสุขล้ำหน้าเวทีอย่ามีทุกข์ใจ จวดพี่น้องจวด โอ้ยได้แฟนยามผมร้องให้เสียงดีไหลลื่นให้สดสุดหายจากความทุกข์ผ่อนยามข้าแอวลำคนสุขกรรมคนสุขกรรมไปสุขซึนเย็นได้มีสติอย่าฟังทุกคนเดือดทันอันเนื้อหายให้ไล่ล่าลีคาเปิดหนทางให้เงินคำนั้นเขาเต็มล้นอ่างทุงใจมาดมุงใจมาดมุงบางมาดแนวใดให้ดังไม่อยู่น้องลูกขอวอนด้วยจงช่วยสนับสนุนขอขอบพระคุณเจ้าภาพทุกท่านแฟนเพลงที่รักทั้งหญิงชายผู้มาร่วมงานได้โปรดเมตตาสงสารทีมงานน้อยๆได้ก้าวต่อไปต่อลมหายใจต่อชีวิตเหล่าศิลปิน เหมือนนกพลัดถิ่นออกหากินตานดงพงไพรรู้ตนนะเด้อพ่อแม่พี่น้องลุงป้าตายายรับผมไว้ในอ้อมใจขอเป็นเพลงอุ้มชูชื่นชมนะเมตตาโมกรุณาพุทธาปราณีถ้ายินดีจะเอ็นดูผู้คนนิยมนะโมพุทธายะนะมะอาอุจงสถิตตัวผมราบรื่นสุขสมสุขสวัสดีมีโชคมี ใจ โอ้ยได้ยายย้ำรับรองให้คนฟังนั้นมวนขอเชิญชวนคุณฟังสุขกับละมาย้อนใส่กันสิ่งใดนั้นอาจฟังหรือเพ้อไอ้ไฟผมเด้อขออาโหสิด้วยคนสวยๆคนสวยๆที่ร่มโตนอาหารอาหารอย่าเฝ้าล้ำคาดบนให้ทุกคนหายจากความโศกเศร้าแนวหอนโศกหาป้อนไล่ลำป้อนไล่ไล่มนต์ซึ้งน้ำกันมีแต่ความสุขสันต์มาหอมกันในวันนี้ ให้มั่งมี ทุกคนเด้อทุกคนเด้อ ให้พี่น้องมีความสุขหลายขอบคุณ เงินรางวัลจากเจ้าภาพขอบคุณครับ เอาให้หอมครับ หลงหักเมียเขาดีไม่เนยนะอาจารย์ อาจารย์หมูครับดีไม่เนยครับ หลงหักเมียเขากันละกันครับขอบคุณสัตว์รางวัลที่มอบให้ ขอบคุณเจ้าภาพหลายๆครับ เฮ้เฮ้เฮ้ วันนี้ขอบคุณอาจารย์บ่าวสถาพรครับหัวหน้าผู้นำทีมงานกลุ่มศิลปินบัตรวันเกิดครับ วันนี้ขอบคุณทีมงานผู้อยู่เบื้องหลังอาจารย์ดนตรีอาจารย์ หมู เมื่อหนึ่งเมืองสลาสารคามเฮาเฮ้เฮ้ หลงหางามงอนจึงหูมาก่อนว่าเจ้ามีผัวปักจิตปักใจหักจนเมามัวคิดอยากถอนตัวคือสิบ่ทัน ผู้สาวมีผัวเลี้ยวเบิ่งมุมใด ก็สวยราวัน หัวใจสะเทือนแข้งขาจนสั่นเมื่อแจ่มจันทร์ส่งสายตามา อยากเข้าไปหาย่านคนเขาด่าว่าเฮานั้นสัวย่านถือกลูกปืนของผู้เป็นผัวบ่กล้าคิดสัวคือคิดเอาไว้ หากบอกกล้าบอกได้แต่เก็บขังเอาไว้ภายในจดหมายวางบอก บ่มีข้อใดเป็นสู้ทางใจบ่ผิดดอกนา หลงหักเมียเขา ขันบอกกะยานคนได้ จำต้องกลืนกินย้อนความเหงา บัดยามกินฮอด คิดไว้ในใจ ยามผิดกับผัวอยากเข้าไปปลอบได้แต่คิด ซื่อๆนั่นดอก บอกกล้าเสียงยานปีนต้นเงี้ยว จากวันใดผัวเจ้าเปลี่ยนใจออกห่างการดาให้กระเด็นพ้นอยู่นอกสายตาสิขัดอาสาเบิ่งแง ลูกเต้า ซอยกันเฮ็ดสร้างน้องเป็นแม่ อายก็สิเอา เรื่องอดีตอายบ่เคยเว้ายินดีฮับเอาแม้นเจ้าเคยมีผัว ขอบคุณครับผมผู้สอนไอ้ไส้ครับผม เดี๋ยวโอเคครับเดี๋ยวอีกสามผลงานก่อนล่ำเดี๋ยวผมจัดให้เนาะ โอเคครับ หลงหักเมียเขา กันเมากะยานคนได้ยิน จำต้องกลืนกินย้อนความเหงา บัดยามคิดฮอด คิดไว้ในใจ ยามผิดกับผัวอยากเข้าไปปลอบได้แต่คิด ซื่อๆนั่นดอก บอกกล้าเสียงยานปีนต้นเงี้ยว ถ้าหากวันใด ผัวเจ้าเปลี่ยนใจออกห่างกันดาให้คิดเห็นคนอยู่นอกสายตาสิขัด สร้างเบิ่งแงงลูกเต้า ซอยกันเฮ็ดสร้างน้องเป็นแม่ฮักอายกะสิเอาเรื่องอดีตอายบอกเคยเว้ายินดีฮับเอาแม้นเจ้าเคยมีผัว ขอบคุณสำหรับรางวัลครับ เดี๋ยวสง่าฝ่ายอีกสองผลงานคอลัมน์ครับเอาที่เธอสบายใจและก็ร้านสาวเจ้าภาพ หลังจากนั้นสิฝากผลงานเพลงให้ คุณแม่ดำกับคุณพ่อสิริพงษ์ เอาที่เธอสบายใจและก็ร้านสาวเจ้าภาพครับอาจารย์หมูครับขอบพระคุณหลายๆอาจารย์ครับมันมัน